ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าวัดนะครับ อาวุธนะครับ วิกสิตารามนะครับ อันนี้อะไรครับ
ของมีอะไรอยากจะถวายก็ใส่ลงไปเพราะเป็นรถหลวงพ่อเดี๋ยวก็ไปถึงวัดค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อครับผม
เข้าไม่ถึง
อธิษฐานจิตอยู่นะครับองค์ละร้อยบาทคนหนึ่งได้ห้าองค์
ปู่นะครับ ป้ายทะเบียนรถนะครับ แปดแปดห้านะครับแปดแปดห้า สวัสดีครับ ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพุทธาภิเษกเสร็จนะครับ
เนี่ยแต่ก่อนสามร้อยไม่มีใครเอารุ่นเนี้ย
ครับ
สามร้อยไม่มีใครเอา
สอง สองหมื่นบวกแล้วเลย
ตอนนี้สองหมื่นสองแล้ว
สองหมื่นสองแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มี พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้มีองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาพุทธาภิเษกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ผม ประมาณจะถึง สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วครับ วันนี้ผู้คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าวัดนะครับ อาวุธนะครับ วิกสิตารามนะครับ สตาราม
ใครจะมีบูชา วัตถุมงคลนะครับหลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตอยู่นะครับ เป็นศิลาหลวงเป็นศิลาของแม่พิมพ์
ตอนนี้นะครับเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ คนเยอะมากครับ นี่นะครับ มาถึงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณลานจอดรถนะครับ ของวัดแม่ชีนะครับ ศาลาคุณแม่นะครับ บุญเรือนนะครับ คุณแม่บุญเรือน แม่บุญเรือนนะครับ นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันพุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษกเหรียญนะครับ พระผงต่างๆนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่วัด ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ อันนี้เป็นรายการนะครับ วัตถุมงคลนะครับ การวัตถุมงคล คุณแม่บุญเรือนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ บารมีนะครับ นะครับ รถหลวงปู่นะครับ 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 เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ นี่กำลังเริ่มงานนะครับ อันนี้อะไรครับ
ของมีอะไรอยากจะถวายก็ใส่ลงไปเพราะเป็นรถหลวงพ่อเดี๋ยวก็ไปถึงวัดค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับผม
เข้าไม่ถึง
นะครับเป็นรถหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวดอกไม้ ดอกไม้ใส่ท้ายกระบะท่านนะครับ รถท่านนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ นะครับ
เอาเลยครับ วางได้เลยครับ
ครับ
ใครจะไปบูชาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตอยู่นะครับ เป็นศิลาหลวงเป็นศิลาของแม่ชีกำลังอธิษฐานจิตอยู่นะครับองค์ละร้อยบาท คนหนึ่งได้ห้าองค์
นะครับ รถที่หลวงปู่นั่งมานะครับ อันนี้ ผู้คนนะครับ เอาดอกไม้นะครับ ของใส่รถท้ายรถหลวงปู่นะครับ มานะครับ เดี๋ยวไปดูป้ายทะเบียนด้วยกันนะครับ นะครับ ครับ ผู้คนมากมายนะครับ เยอะมากครับ ตอนนี้หลวงปู่กำลังไปพุทธาภิเษกนะครับ วัตถุมงคลอยู่ด้านในนะครับ ในรถหลวงปู่นะครับ พระราชวัชรธรรมโสพลนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ครับ ป้ายทะเบียนรถนะครับ แปดแปดห้านะครับ แปดแปดห้า แปดแปดห้านะครับ แปดแปดห้า
หืม บ่มีครับ เนี่ยแต่ก่อนสามร้อยไม่มีใครเอารุ่นเนี้ยสามร้อยไม่มีใครเอา
ครับ สอง สองหมื่นบวกแล้วเลย
ตอนนี้สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองแล้ว
เดี๋ยวนี้
ครับผม
แค่
นะ
ไม่ถึงเดือน
เออ
เร็ว
เออ
ไม่ถึงเดือนครับ
เออ
นั่นนี่
นะ นี่นะครับ เหรียญยืนนะครับ ครับ
เย่
ครับผม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ สถานที่จองวัตถุมงคลนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านอยู่ด้านด้านในนะครับ ตอนนี้ปิดปิดนะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่จองนะครับ จองวัตถุมงคลนะครับ จองวัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ เหรียญย้อนยุคนะครับ ชุดกรรมการนะครับ ก็จะมีกรรมการอุปถัมภ์นะครับสามร้อยชุดนะครับ กรรมการกลางนะครับประมาณสามร้อยชุดนะครับ บูชานะครับ ก็จะถ้าชุดนี้ประมาณ ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอบถามนะครับนะเอ่อเห็นในเพจวัดที่หลวงปู่ศิลาเป็นศิลา
ด้านข้างเลยค่ะพี่ต้องเดินทะลุตรงเนี้ยไปอะค่ะไปต่อคิวแล้วก็จองศิลาน้ำได้ด้านข้างเลยค่ะ
ด้านข้าง ข้างๆนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพุทธาภิเษกเสร็จนะครับ ไม่เห็นเลยวะ อ๋อ อ่า ตอนนี้บรรยากาศนะครับ จาก พิธีเสร็จนะครับ ตอนนี้รถติดมากเลยครับ บรรยากาศบารมีหลวงปู่แล้วครับ นี่นะครับบารมีหลวงปู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับวัดอาวุธ วิสิตารามนะครับ วิสิตาราม ตอนนี้การจราจรติดขัดนะครับ ผู้คนมากนับ นับแสนนะครับ สามสี่หมื่นคนได้ครับ การจราจรติดขัดนะครับ ซอยเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรา เดินออกไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คนเยอะมากนะครับ เราไม่ได้ไปไหว้ ชีบุญเรือนเลยนะครับ ก็ได้มานะครับ คนเยอะมากครับ ทีนี้ก็ ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ